อยู่ DimensionGamer Thailand นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมเศรษฐีกันนะครับลายเกมเศรษฐี หนูยิ้ม รับของรางวัล ลูกบาศก์เงินการ์ดเอบวกเฮ้ย ลูกบาศก์ทองได้ทางดูล่าเลย50เพชร ชุดการ์ดได้ซีชัวร์เลย ได้เอยากนะ ใช้ผงลึกลับ เก็บไว้แล้วกัน ก็ เปิดแจ็คพอตปึ้งอู้ ได้มาเบิ้ล ของดีเลย แป๊บหนึ่งนะฮะ อันนี้ cover ไม่มีใครให้เลย ใจร้ายกันมากเลย ก็มา แล้วเข้าโหมดนี้นะ ก็ แข่งเดียว3คนเหมือนเดิมนะ ไม่ใช่เหมือนเดิมดิ
มาเลยมาเลย
ไม่มีใคร มา ก็เรามีตั้งสัก51อันผมก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรสุ่มเครื่องรางดูก็ได้ดี อยู่ดี นางฟ้า นางฟ้า โอ้ยไม่อยากเสียเงิน ซื้อเลย
เริ่มเกม
ไม่สนแล้ว
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เขาบอกตรงเนี้ย เขาบอกนี่คือสูตรนะ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
ฝั่ง จะมีโชคเยอะที่สุดนะ ทุกแมปเลยมันแมปมันมีแค่2 map map ใหม่ฮะ map อวกาศกับ map
Double 8
เซ็งมากเลย ก็จะเป็นโชคนะ
Double 8
เฮ้ย8ด้วยดิอาร่า8 8 8
Double 10
ไม่ มันขี้โกงมันโปรมัน <laughs> เราขอให้ได้ ดวงเถอะแบบตอนแรกเราเคยมาตรงเนี้ยแล้วก็ได้กลับมาที่สตาร์ทใหม่
ตาฉันแล้ว
แล้วก็เฟล
Double 8
เราไม่มีสิ
ตาฉันแล้ว
2 double 2
6
เรายอมจ่ายเงิน
7
โดน โอ้การ์ดด
อย่าเอาคุณ ที่ฉันไป 10
ไวกิ้ง
ตาฉันแล้ว 8
โอ้ย ถ้าได้9แบบบุญมากเลยชิงช้าสวรรค์
9
เซ็ง เฮ้ยขอให้ได้ เครื่องบินตีลังกาเถอะนะ
7
ผมยังงงอยู่เลยว่า ภาษีมันอยู่ตรงไหนยังงงอยู่เลยผมยังงงอยู่เลย
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยภาษีมันอยู่ตรงไหนเฮ้ยขอเครื่องบิน
9
เย้ ได้ที่คูณสองที่คูณสองก็บุญแล้ว ดินแดนผจญภัยเฮ้ย อ๋อเรามีตรงนี้อยู่ไม่เป็นไร
Double 8
สม เฮ้ยแต่อย่าไปว่าเขา
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวเราไปตรงนี้ด้วย
5
โอ้ได้ประตู มาตรงนี้ดีกว่า
Double 6
โอ้ย สร้างทางให้หน่อยนะ สร้างทางตรงนี้เถอะ ตรงเนี้ยดีที่สุด อะไรเนี่ย
7
อุ้ย
เสี่ยงดวง
ไม่ เราต้องโดนแน่อะเอาไอ้คนนี้ไปแล้วกันเอาไอ้คนนี้ไปเอาไอ้คนนี้ไป เอาคนนี้ไปอย่ามาเอาของเราไม่ จะใช้ดีไหม3 2 1ไม่ใช่แล้วกัน ฉันไม่สนแล้วฉันไม่
9
เซ็งที่สุดเลย
ตาฉันแล้ว 5
ปึ๊บ อ๋อเราเข้าใจแล้ว
สร้างเครื่องเล่น 11
เรามีแลนด์มาร์กเอ้ยไม่ใช่แลนด์มาร์กเรามีเครื่องเล่นแล้ว ติดไอ้นี่อยู่เลย สมหน้าอย่างงี้ไม่เป็นไร
5
มันแบบมันจะได้เฮ้ย
เย้
อะไรวะ ทำไมมันต้องมาโดเมืองไม่เป็นไรเรายังได้เงินเราได้เงินเรา
ตาฉันแล้ว
ได้เงิน
9
โอ้แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยน
เสี่ยงดวง
เอ้ย ไม่เป็นไรได้ 1M นะก็บุญละ
8
ไม่ อดได้ triple victory เลยเฮ้ยหรือว่านี่มันทีมกัน อดได้ triple เลย เซ็ง
5
ขอให้เราได้ตรงนี้เถอะนะ ชิงช้าสวรรค์
ตาฉันแล้ว สี่
โอ้ย ไปตรงไหนดี ไปนี่ดีกว่า แล้วก็ขอให้ได้
แปด
เราน่าจะมา
ห้า
ทำไมแบบสตาร์ทแบบโอ้โห
เร่ง
ไม่เคยยอมแพ้ใคร
เจ็ด เสี่ยงดวง
พายุทราย
เลือกพื้นที่ที่จะโจมตีเลย
พายุทรายมันต้องเล่นเมืองที่แบบ ไม่ฉันไม่เคยทำอันนั้นหรอกฉันต้องเป็นไหนดีคูณสองคูณสองเป็นนี่แล้วกันกล้าสนับสนุนที่รัก
Double 10
โอ้โห ไม่ทอริซึม
ตาฉันแล้ว
ไม่ได้ใช้ทำไมอ่ะ
ไม่นะ หก
เดี๋ยวก่อนนะ ยังงงอยู่เลย อ๋อมันใกล้จะ tourism แล้ว
สร้างเครื่องเล่น
โห 4M
Double 10
คือถ้ามันมาคืออันนี้มันไอ้นี่เรียบร้อยแล้วไง
สี่ ตาฉันแล้ว
tourism แล้วก็ งง
สาม
โอ้ยดวงอีกแล้ว
เสี่ยงดวง
บริจาคเครื่องเล่น กรุณาเรียกเมืองที่จะบริจาค ช่วยเหลือ เราเอาใครดีที่ประจนจนอ่ะ 2M เอาไอเอแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่น่าเลย เราว่าคง
เจ็ด
ว่าแบบไม่
ตาฉันแล้ว
จะ tourism แล้ว
เจ็ด
ไม่ได้ฉันไม่ยอมฉันต้องไปตรงนี้ให้ได้ ฉันไม่ยอม เกตตรงนี้เลยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกตตรงนี้นี่เราจะได้ไปตรงนี้ เฮ้ยล้มละลายเนี่ย
ห้า เสี่ยงดวง
พายุ ไป เอาเลยจัดการนี่เลย ไม่เป็นไรหรอก
ตาฉันแล้ว
ฉันปล่อยฉันปล่อยฉันปล่อย
11
โอ้ เลือกประตู นี่เถอะ
6
ขอร้อง
เจ๋งอะ
เดี๋ยวใช้ไอเทมคู่ขี้
พื้นที่ถูกยึดแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวสร้างให้มันเป็น3
7
ให้ขี้3
อย่าเอาพื้นที่ฉันไป
triple แล้ว
ตาฉันแล้ว
เราไม่ได้ซื้อเทมคู่ขี้เหรอ เฮ้ย3นะ
4
เย้ กรุงเทพไอ้ไม่ใช่กรุงเทพชิงช้าสวรรค์โว้ย 3M
4
เฮ้ยติดแลนด์มาร์กหน่อยเถอะนะขอร้อง เนี่ยติดตรงเนี้ยติดตรงนี้หน่อย เฮ้ย โอ้
5
ขอร้องขอร้องติดไอ้นี่หน่อยติดไอ้นี่หน่อย
ตาฉันแล้ว
ติดไอ้นี่หน่อยติดไอ้นี่หน่อย
5
ติดตรงนี้เหมือนเดิมแล้วกัน
8สร้างเครื่องเล่น
เราเน้นล้มละลาย
7
เราไม่เน้นอย่างอื่นเฮ้ยมันถ้ามันใช้ไอเทมคู่ขี้เป็น2คือจบเลย
ตาฉันแล้ว
แต่มันมีเงินไม่พอนะเราขอร้องเลยนะ4 4 4 4 4 4 4 4มายังไงก็ดีอ่ะ
8
ปึ๊บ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 
Double 8
เซ็ง น้องนางฟ้า
5เสี่ยงดวง
บัตรเชิญโมเดล โอ้ย ชักจะเสียวแล้ววะดิ เอ้ยอย่าสอง
6
โอ้ยโชคดี
ตาฉันแล้ว 8
ได้คูณ2อีกแล้ว อ้าว เฮ้ย อ้าว อะไรเนี่ย งงแป๊บนึง
สวัสดี ค่ะ
งงงงงงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงงงงงงง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนงงงง ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้ก็จะปิดท้ายด้วยการสุ่มไอเทมแล้วกัน 25นะ โชคดีเลยนะ ขอให้โชคดี 3 2 1 กด เฮ้ย ช้า เน็ตช้า เร็ว B B นั่นไง อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย แปะเฮ้ย B เฮ้ย รำคาญมากเลย B เยอะ เฮ้ย มีจี้เครื่องราง S ด้วยเหรอ ไม่อยากได้ B ตรงนี้ด้วย ขายเรียบร้อย ก็มีแต่ A A A บวก แล้วก็ B แค่เนี้ยแหละ คลาส ล่าสุด อัปเกรด อัปเกรดพิเศษด้วย ก็สำหรับครั้งนี้ก็ผมก็เท่านี้นะ ผมรับไม่ได้อะกับ เฮ้ย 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 สุ่ม50คน แป๊บหนึ่งนะ ผมขอยังไม่ ผมบอกไว้นี่ก่อน ทิ้ง ชวน บอย อายุอเล็กซีซ่า ชัยรัตน์ไม่เอา ไม่เอา อลิเฟนต์ ก๊อฟ กัตเบล ไม่เอา แก้ว เอาเกษม เกียร์ มุกมวย ออยชาแนล ธนีบอล อุ้ย ทิฟฟานี่ ต้องเลือกคนนะ โอ้ย ก็รอระหว่างรอนะ ก็ ถ้าใครไม่อยากโดนด่าก็เลือกคนส่งนะ 30 มา เอากันนะครับ จะจับแล้วนะครับชุดการ์ดพรีเมียม ปึ๊บ ขอร้อง เฮ้ย เฮ้ย S โอ้ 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 โหโชคดีมากเลย โอ้ มันมีนี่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 โอ้โชคดีโชคดี โชคดีนะ เดี๋ยวเรามาดูต่อกัน แพ็กการ์ด พิเศษแพ็กการ์ด A บวก ผม มีแล้วนะก็สำหรับครั้งนี้ผมก็ปิดท้ายเท่านี้นะครับ ก็ ที่อยากดูวิดีโอเพิ่มนะฮะ หรือว่ายังไงก็ช่วยกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ เพื่อมีต้นทุนนะ ก็ ID ไลน์ผมก็บอกไปแล้วนะครับ ก็คงจะ ไม่มีอะไรมากนะครับ ที่ผมจะไลฟ์ที่ผมจะเขียนใน อะไรนะ ใน description นะ ก็ ขอฝากบอกไว้นะครับ ว่าสำหรับใครที่ อยากดูวิดีโอเพิ่มก็กดไลค์ subscribe ก็ได้นะก็กด subscribe อย่างเดียวก็ได้ฮะผมไม่สนใจ ว่าใครจะกดวิดีโอ เพราะว่ามันเกี่ยวอะไรกันนะ ก็ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ